สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Gold Insight จากบริษัท Classic Gold Futures ในช่วงบ่ายวันพุธที่ สาม ตุลาคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ซึ่งราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง โดยค่าเงินยูโรเนี่ยกลับมาแข็งค่าสวนทิศทางกับตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของหลายประเทศ ซึ่งแสดงว่าเศรษฐกิจยังชะลอตัวนะคะ ยังไม่ขยายตัว อย่างเช่นดัชนี พี เอ็ม ไอ ของอิตาลีเท่ากับ สี่สิบสี่จุดห้า นะคะ หดตัวลงเป็นเดือนที่ สิบหก ติดต่อกันนะคะ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของฝรั่งเศสก็หดตัวมากขึ้นนะคะ มาที่ระดับ สี่สิบห้าจุดศูนย์ นะคะ ในเดือนกันยายนจาก สี่สิบเก้าจุดสอง ในเดือนก่อน แต่ดัชนี พี เอ็ม ไอ ของเยอรมนีนะคะ กลับเพิ่มขึ้นมาที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ จาก สี่สิบแปดจุดสาม นะคะ ส่วนของสเปนนะคะ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของสเปนหดตัวมากที่สุดในรอบปีนะคะ มาอยู่ที่ระดับ สี่สิบจุดสอง นะคะ จาก สี่สิบจุดศูนย์ ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนมีความกังวลต่อการชะลอตัวทางเศรษฐกิจของหลายประเทศนะคะ แล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ไปได้นะคะ ทางด้านสเปนนะคะ ก็มีการเปิดเผยรายได้ภาษีนิติบุคคลนะคะ ลดลงมานะคะ ขณะที่ธุรกิจรายใหญ่ก็แห่ย้ายฐานหนีวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศออกไปนะคะ ทางด้านกรีซก็พยายามเร่งเจรจากับประเทศเจ้าหนี้เพื่อให้สามารถบรรลุข้อตกลงได้ก่อนที่จะมีการประชุมผู้นำยูโรโซนในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนทางด้านเอเชียนะคะ จีนก็เผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการก็ร่วงลงในเดือนกันยาเช่นเดียวกันนะคะ มาอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะคะ จาก ห้าสิบหกจุดสาม ในเดือนสิงหาคมนะคะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากยอดสั่งซื้อสินค้าใหม่ที่ชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ดัชนี พี เอ็ม ไอ ในภาคบริการที่ระดับนี้นะคะ ห้าสิบสามจุดเจ็ด นี้ก็ถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบในรอบหนึ่งปีนะคะ ส่วนการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ต้องติดตามในคืนนี้นะคะ ในช่วงเวลาทุ่มสิบห้านะคะ ก็มีมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะคะ สำรวจโดย เอ ดี พี นะคะ สามทุ่มมีดัชนีมุมมองต่อธุรกิจของฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ นอกภาคการเกษตรนะคะ แล้วก็สามทุ่มครึ่งก็มีตัวเลขสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะนี่เป็นภาพกราฟทางเทคนิคในราย หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ราคาทองคำก็สามารถดีดขึ้นมาได้นะคะ ใกล้แนวต้าน บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แล้วนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ โดยมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ เรายังมองบริเวณนี้อยู่นะคะ ส่วน ส่วนแนวรับก็ที่ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งเราให้ไว้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ ก็ถ้าหากว่าราคาปรับตัวขึ้นสู่แนวต้านนะคะ ที่ให้ไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ให้นักลงทุนเนี่ยปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ เพราะว่าภาพทางเทคนิคในรายวันนะคะ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ส่งสัญญาณ Divergence นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นถึงแนวต้านเนี่ยก็อาจจะมีแรงขายทำกำไรลงมาแรงๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าอ่อนตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดลองเล่นรอบได้อีกนะคะ สรุปนะคะ แนวรับในวันก็ที่บริเวณ หนึ่งเจ็ดหกแปด หนึ่งเจ็ดห้าห้า นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท คลาสสิกโกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ